วันนี้เราอยู่กับTANK300ทรงหลอดทรงสปอร์ตหล่อๆที่โรงงาน Profender ค่ะ ไอจะพาเพื่อนๆมา test รถกันนะคะ วันนี้เป็นชุดช่วงล่างจาก Profender เช่นเคยค่ะ รุ่น Queen Series ด้านหน้าปรับ 16 ระดับนะคะ และด้านหลังเราเป็น sub tank ปรับ 8 ระดับพร้อมสปริงโหลด ตอนนี้นะคะรถจัดทรงอยู่ที่โหลด 2 นิ้วนะคะ เดี๋ยวเราจะพาไป test กันว่า คุณจะอัปเกรดช่วงล่างเซตนี้แล้วคุณจะได้อะไรบ้าง เราจะรู้สึกยังไงมันต่างจากเดิมไหมมันดีขึ้นจริงไหมมันแก้อาการของเดิมที่เป็นอยู่ได้ดีขึ้นไหม การขับการนั่งทั้งคนขับและคนนั่ง feel เป็นยังไง ไปชมกันค่ะ วันนี้นะคะเราก็กำลังจะพาไป test กันนะคะ ไปกับTANK300ที่อัพช่วงล่างเต็มระบบจาก Profender ต้องบอกว่าเป็นสเปคโหลดนะ ตอนนี้จัดทรงอยู่ 2 นิ้วไอ้ว่าความสูงก็กำลังดีกระทัดรัดแบบไม่ได้โยง แล้วก็ไม่ได้แบบเตี้ยมาก ไม่ต้องระวังเยอะ สะพานแรกเลยมาถึงขึ้นสะพานค่ะ ผ่านคอสะพานแรกของ Profender กระแทกไหมคนข้างหลังข้างหน้าไม่กระแทกหลังค่ะ เอ้ยดี อันนี้คือสิ่งที่คุณจะได้หลังจากเปลี่ยนโช้ค Profender แน่ๆเลยอะถ้าสำหรับความรู้สึกไอ้เมื่อกี้นะ การขึ้นลงคอสะพานอะ มันรู้ว่าขึ้นคอสะพานแต่มันไม่กระแทกหลัง ตอนนี้เราอยู่บนTANK300ใช่ไหมคะ ที่อัปเกรดช่วงล่างเป็นสเต็ปโหลด 2 นิ้วนะคะ เพื่อนๆ ย้ำกันอีกรอบหนึ่งเราโหลด 2 นิ้ว โช้คหน้าเป็นรุ่น Queen Series ปรับ 16 ระดับมาพร้อมสปริงของ Profender แล้วก็โช้คหลังเนี่ยเป็นรุ่น sub tank ที่นิยมกันมานานมากนะคะ แต่ Profender ก็มาจัดให้ใส่ในTANK300ที่อยู่ที่ตัวด้านหลังเนาะแล้วก็มีสปริง progressive รองรับโหลด และก็ปรับโช้คที่ ด้านหลังเบอร์ 4 เพราะมี 8 ระดับอยู่กลางๆ เอาง่ายๆเลย ด้านหน้ามี 16 ปรับเบอร์ 8 ด้านหลังมี 8 ปรับเบอร์ 4 อยู่กลางๆ ตอนนี้ความเร็วอยู่ที่ประมาณ101ขับสบายๆเลยค่ะ อันนี้คือคอนกรีตนครปฐมแถวโรงงาน Profender สำหรับไอ้ว่ามันดีนะดี ไม่ค่อยสะท้านไม่ค่อยดีด ขับสบายค่ะ เวลาที่มันมีรอยต่อหรือมีคอนกรีต เราจะรู้เลยว่าโช้คมันซับได้ดีไหม เพราะว่าถ้ามันซับไม่ดีมันจะกระแทกสำหรับไอตอนนี้ที่โรงงานปรับไอว่าค่อนข้างลงตัวนะคะ ในเรื่องของความนุ่ม ตอนนี้เราเข้าสู่ถนนที่เป็นลาดยางค่ะ ซึ่งปกติอะถ้าเป็นถนนลาดยางอะ ไอก็ว่ามันขับค่อนข้างสบายดี อยู่ที่ว่าจังหวะการที่เราจะ move เปลี่ยนเลนหรือการเข้าโค้งหรือใช้ High Performance เนี่ยมันคุมรถได้ดีไหม การที่ไอ้บอกว่ามันคุมรถได้ดีเพื่อนๆหลายคนอาจจะสงสัยก็จับพวงมาลัยก็คุมได้ดีแล้ว มันหมายถึงว่าการที่รถโยกแล้วมัน smooth ไหมโยกไปแล้วมันแกว่งแกว่งแกว่งไหมสำหรับไอตอนนี้ช่วงล่างที่เป็นเบอร์กลางๆของ Profender ก็คือ หน้า Queen 8 ระดับ หลัง sub tank 4 ระดับที่ใช้อยู่ณขณะที่ test เนี่ย ไอ้ว่ามันนิ่งค่ะ มันคุมรถง่าย อันนี้เราใช้เส้นนี้ประมาณกี่กิโลคะ
น่าจะประมาณ2-3 โลได้นะ
โอเค
เฉพาะไปไม่รวมกลับ
ก็คือ อุ้ยอันนี้หน้าบานไม่เอานะ กล้องนี้ใช้ไม่ได้ เราต้องการกล้องนี้ กล้องนี้เราสวย ถ้าขับลาดยางสำหรับไอ้ว่ามันดีนะ มันนิ่ง มันเนียน ไม่มีอะไรเลย <laughs> เหมือน
ด้วยถนนมันนิ่มกว่า
รู้สึกถนนดีเหมือนเวลาเราไปขับรถที่ต่างประเทศอ่ะ เราจะไม่ค่อยเจอสิ่งนี้ในประเทศไทย
โช้คตัวนี้มันจะช่วยลดอาการโคลงของตัว body ด้วยพอสมควร
มาจ้า แล้วตอนนี้เราก็จะเข้าโค้งแบบ โค้งจริงๆต้องหักขวา หักซ้ายเพื่อโค้งขวานะคะ เป็นใต้สะพานของนครปฐมที่เป็น ใต้สะพานคอนกรีต ตึงตึงตึง ก็ smooth smooth แต่ว่าอันนี้ไม่ได้เข้าความเร็วนะ บอกเลยว่าแบบเข้าโค้งแบบ 50-40 แค่นี้ปกติ ก็ขับสบายๆค่ะ Queen Series น่าจะเหมาะกับ คนที่ขับสบายๆ จาก feel คนขับมาเป็น feel คนนั่งจ้า เขาบอกว่าเธอจะได้รู้ว่าเบอร์ 4 กับเบอร์ 5 ด้านหลังเนี่ยมันต่างกันยังไงนะคะ และตอนนี้คือ test feel คนนั่งเบอร์ 5 บ้าง อยู่บนถนนคอนกรีตนะ มีเต้นตึกๆเบาๆ แต่มันไม่กระแทก เพราะตอนไอขับอะไอว่าถ้า feel แบบ feel นั่งสบายๆ feel สำหรับลูกค้าไออะน่าจะเป็นหน้า 8 หลัง 4 เหมาะอะไรอย่างเงี้ย คือ เราจะทำรถให้ลูกค้า เราก็ต้อง test หา feel ที่แบบเราคิดว่าเราชอบสำหรับการที่นั่งสบายๆ ไม่ได้แบบเน้นขับเร็วจ๋า เวลาขับเร็วย่าน high performance มันก็ต้องปรับเบอร์แน่นๆป่ะจะมาแบบเบอร์หน่วยๆก็ไม่ได้ แต่โช้คมันมี 16 ระดับความนุ่มแน่นค่ะ เพราะฉะนั้นคุณขับสไตล์ไหนมันปรับได้หมด มันปรับได้เยอะ สำหรับเพื่อนๆสายลุยสายสนุกนะคะ สายซุกซนหรือสายแคมปิ้งนะคะ แนะนำเลยอัปเกรดช่วงล่างแบรนด์ Profender รุ่นหน้า Queen Series ปรับ 16 ระดับ รุ่นหลัง sub tank ปรับ 8 ระดับนะคะ สามารถรองรับโหลดได้ 2 นิ้ว ซึ่งคันนี้นะคะ ตอนนี้จัดทรงโหลดอยู่ที่ 2 นิ้ว เข้ามาทางขรุขระทางลูกรังนะคะ ไอใช้หน้าเบอร์ 6 หลังเบอร์ 3 นะคะ ทรงตัวกำลังดี เก็บกระชับขึ้น แต่ไม่กระแทกแรง เวลาที่เราไปสายลุยสายสนุกนะคะ เพื่อนๆ ไอก็แนะนำเพื่อนๆใช้เบอร์ที่นุ่มๆ soft ๆหน่อยนะคะ มันจะได้ลดแรงกระแทกนะคะ เราก็จะนั่งได้สบายขึ้นไม่แบบ ออกมาไม่จุกนะแต่ถ้าเวลาที่เราขับ on-road นะคะ เพื่อนๆ ต้องบอกก่อนว่านะตอนนี้นะ ที่ไอแนะนำใช้เบอร์นี้นะคะ เนื่องจากเราใช้ยาง high terrain นะคะ เราใช้เกียร์ 4 ในการขับเคลื่อนในจุดที่มันไปยากนะคะ แต่มันไปได้เพราะว่ามันเป็นขับ 4 นะ สำหรับขับ 2 เราใช้ skill กันได้ค่ะไปได้เท่าไหนว่ากันไปไปไม่ได้ up ยางไปเลย ช่วยได้อีก1 step แต่ถ้าขับ on-road ขับบนถนนนะคะ ขับปกติความเร็วสัก 60 80 ไม่เกิน 120 ไอแนะนำเพื่อนๆใช้ที่หน้าเบอร์ 8 หลังเบอร์ 4 จะขับสบายๆ คุมรถง่าย นิ่ง มันไม่แกว่งไปแกว่งมา ไอ้ก็ว่ามันกำลังดีนะ แล้วมันก็ใช้งานได้ แล้วก็ขับสบาย ก็อยากให้เพื่อนๆได้ลอง feel แบบนี้ดู ใครอยากจะได้สมรรถนะช่วงล่างที่ดีขึ้น ลดอาการกระแทกดั้งเดิมของตัวรถนะคะ บางคนถ้าขับได้ดี ไม่ต้อง up แล้วพอ แต่ถ้าใครรู้สึกว่ายังไม่พอ ลองค่ะ เซตนี้ของ Profender จบงบไม่บาน งบไม่เกิน 50 ใบเทานะเพื่อนๆ ลองดูค่ะ ย่านความเร็วที่เราใช้ต่างถนนต่าง feel ในการใช้ต่าง ถ้าสมมุติเพื่อนๆไปนะ อย่างเมื่อกี้เนี่ยไป 2 คน แต่ถ้าเพื่อนๆบอกว่าไปแคมปิ้งกัน 4 คน ทั้งครอบครัวมีสัมภาระท้ายรถอีกเต็มนะคะ ก็ลองดันไปสักหลังเบอร์ 5 หน้าเบอร์ 8 ขับดี เพราะไอ้ลองขนของใส่เข้าไปเมื่อกี้โอ้ feel มันต่าง พอน้ำหนักมันเพิ่มขึ้น เราต้องปรับเบอร์ให้มัน support ได้กระชับขึ้นอีกนิดนึง แต่ถ้าใครเป็นคนที่ขับซิ่ง ขับสปอร์ต ขับเร็ว ชอบโยกเปลี่ยนเลนเข้าโค้งแรงๆ นิ่งๆ คมๆ เพื่อนๆ ก็ต้องใช้เบอร์ที่มันแน่นขึ้นเพื่อเวลาเราใช้ High Performance มันจะกระชับแล้วก็คุมรถได้ง่ายขึ้นนะคะ ก็ใครอยากแต่งรถแท้ง 300 หรืออยากสอบถามหรือปรึกษา ก็โทรมาหาไอได้ที่ 0850657999 ค่ะ ฝากเพื่อนๆ ติดตามด้วยนะคะ